สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ไปเกิดใหม่ กองทัพสหรัฐอเมริกาโจมตีปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มกบฏ Houthi ที่ยืนต่อแถวกันดับสยองคาที่จำนวนมาก และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองทัพอิสราเอลเผยปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเรียบร้อย ดับสยองคาที่ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ อิหร่าน Houthi และพันธมิตรรวมถึงการต่อสู้ของสหรัฐด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ อิหร่าน Houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากรวมถึงการโจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมต่อกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นไม่ให้มาเหิมเกริมเล่นงานประเทศอิสราเอลได้อีก ในการต่อสู้ของสหรัฐอเมริกากับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางด้วยนะครับ ที่ฉากการสู้รบแรกนี้ เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับได้เปิดฉากถล่มโจมตีปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมน ที่กำลังยืนต่อแถวกันอยู่นะครับพี่น้องจะทำให้ดับสยองไปมากถึง 70 นายเลยนะครับ ที่งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาได้รายงานไว้ว่าได้เปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนจนทำให้สังหารนักรบ Houthi ดับสยอง 70 นายในครั้งเดียวในพื้นที่เมืองโฮเดดา ตามการรายงานของรัฐบาลเยเมนก็เปิดเผยเช่นกันนะครับ ที่รัฐบาลเยเมนที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินั้นประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอเมริกาได้สังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ Houthi มากถึง 70 รายรวมถึงผู้บัญชาการภาคสนามชั้นนำและผู้เชี่ยวชาญจากกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือ IRGC ด้วย โดยการโจมตีดังกล่าวนั้นมีเป้าหมายที่การชุมนุมของกลุ่ม Houthi ในอันฟาซาพื้นที่ชายทะเลในท่าเรือโฮเดดาริมทะเลแดงนะครับ ตามที่มูฮัมมาอัมเอลียานีรัฐมนตรีกระทรวงข้อมูลข่าวสารของเยเมนกล่าว การโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำของกองทัพสหรัฐมุ่งเป้าไปที่สถานที่ที่กลุ่ม Houthi ใช้วางแผนในการโจมตีหรือก่อการร้ายต่อเรือพาณิชย์และเรือบรรทุกน้ำมันในทะเลแดง ช่องแคบบับอัสมันดับ และอ่าวเอเดน อันเลียยานีกล่าวในแถลงการณ์นะครับที่โพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X รัฐมนตรีกล่าวเสริมว่าการโจมตีของกลุ่ม Houthi เหล่านี้ก่อให้เกิดภัยคุกคามร้ายแรงต่อเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศและการค้าโลกทำให้สหรัฐต้องมาโจมตีแบบนี้ไปในที่สุด และเขากล่าวเสริมว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐได้โจมตีทางอากาศอย่างหนักหน่วงหลายครั้งเพื่อโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่ม Houthi ในหลายจังหวัดของเยเมน ปฏิบัติการดังกล่าวได้ทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร ป้อมปราการ คลังอาวุธ และระบบป้องกัน ส่งผลให้นักรบ Houthi เสียชีวิตหลายร้อยคน รวมถึงผู้นำระดับสูงด้วย และรัฐมนตรีเยเมนกล่าวอ้างว่าปฏิบัติการดังกล่าวทำให้เกิดความสับสนอย่างมากในกลุ่ม Houthi แม้ว่ากลุ่มนี้จะพยายามปกปิดการสูญเสียชีวิตและลดผลกระทบจากการโจมตีโดยการปิดสื่อก็ตาม และเขากล่าวเพิ่มเติมว่าปฏิบัติการล่าสุดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในระหว่างการเผชิญหน้ากับกลุ่ม Houthi และเป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่าภัยคุกคามใดๆต่อความมั่นคงในภูมิภาคและเส้นทางเดินเรือจะไม่ถูกละเลย และรัฐมนตรีของเยเมนกล่าวเพิ่มเติมว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ซึ่งทางกลุ่ม Houthi เองนะครับยังไม่ได้ตอบสนองอย่างเป็นทางการต่อคำกล่าวอ้างของรัฐบาลเยเมนแต่ยืนยันว่าได้เปิดฉากโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Harry S. Truman หลายครั้งในทะเลแดงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และทางยายาซารีโฆษกของกลุ่มกบฏ Houthi รายงานการโจมตีล่าสุดดังกล่าวในวันศุกร์ที่ผ่านมาในแถลงการณ์ทางโทรทัศน์ โดยซารีอ้างว่ากลุ่มของเขาโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ครั้งในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยขีปนาวุธล่อนและโดรนเรากำลังเผชิญหน้ากับการลุกรานของสหรัฐต่อประเทศเราและกำลังเตรียมที่จะเผชิญหน้ากับการพัฒนาใดๆที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเวลาข้างหน้านี้เขากล่าวนะครับและในเวลาเดียวกันสถานีโทรทัศน์อัลมาซิลาซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของ Houthi รายงานว่ากองทัพสหรัฐได้โจมตีทางอากาศในจังหวัดซาดาซึ่งเป็นฐานที่มั่นหลักของกลุ่ม Houthi ในเยเมนทางตอนเหนือ2ครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยความตึงเครียดระหว่าง Houthi และกองทัพสหรัฐทวีความรุนแรงมากขึ้นนับตั้งแต่ที่สหรัฐเปิดฉากโจมตีทางอากาศอีกครั้งในเยเมนเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อยับยั้ง Houthi ไม่ให้โจมตีเรือพาณิชย์และเรือรบในทะเลแดงและอ่าวเอเดนโดยกลุ่ม Houthi อ้างว่าการโจมตีของพวกเขามีเป้าหมายเพื่อกดดันให้อิสราเอลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐหยุดการโจมตีฉนวนกาซาและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในดินแดนของปาเลสไตน์ว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ถล่มกลุ่มกบฏ Houthi ต่อเนื่องนะครับเพื่อยับยั้งไม่ให้ Houthi มาเหิมเกริมเล่นงานเรือในทะเลแดงรวมถึงกองทัพสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางรวมถึงมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับจึงมีการโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้นแบบนี้และเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาจากฉนวนกาซาและอุโมงค์ใต้ดินสักทีนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกจึงส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีถล่มใส่ไม่ยั้งตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่ระบุว่าอยู่บริเวณโรงเรียนโทปานะครับที่กลุ่มฮามาสใช้โรงเรียนดังกล่าวนั้นเป็นฐานก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลหรือโจมตีทหารอิสราเอลทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลได้รับข้อมูลข่าวกรองนะครับมาจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลว่าฮามาสอยู่ตรงไหนและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอล ยิงโจมตีด้วยระเบิดเจแดงถล่มโจมตีบริเวณดังกล่าวใส่ไม่ยั้งจะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเป็นการระเบิดที่รุนแรงมากๆจริงๆนะครับเราดูไกลๆอย่างไรขนาดนี้อยู่ใกล้ๆคงจะแรงน่าดูนะครับพี่น้องสตึมสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับถึงสูงถึงแข็งโดนเตแดมของกองทัพอิสราเอลลูกเดียวก็หายวับไปในพริบตาเลยนะครับกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนในดินแดนของฉนวนกาซาต่อไปจากการที่กลุ่มฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาก่อนนะครับสุดท้ายก็ชะตาขาดแบบนี้ที่ข่าวสุดท้ายรายงานว่ากองทัพอิสราเอลสามารถปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญได้นะครับที่ระบุว่าสามารถปลิดชีพสมาชิกผู้อาวุโสคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นพันธมิตรกับกลุ่มฮามาสที่ระบุว่าเป็นสมาชิกกลุ่มอาวุโสของมูจาฮิดินที่เป็นพันธมิตรของฮามาสและมีส่วนร่วมในการลักพาตัวซีรีซิลเบอร์แมนบีบาสนะครับและลูกชายวัยเตาะ2คนของเธอนะครับคือเอเลียวและเคเฟอร์และมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมพวกเขาได้ถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศเมื่อช่วงวันที่ผ่านมานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลและหน่วยซินเบตได้รายงานไว้ดับสยองคาที่เลยนะครับและยังได้ปลิดชีพแกนนำฮามาสอีกคนหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติการโฆษณาชวนเชื่อและก่อการร้ายทางจิตวิทยาเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในช่วงวันที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ของฉนวนกาซาโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าแกนนำทางทหารของฮามาสคนดังกล่าวชื่อนายมูฮัมหมัดซาเลห์อันบาดาบิลนะครับมีบทบาทสำคัญที่เป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อของกลุ่มฮามาสโดยเผยแพร่ข้อมูลเท็จอย่างเป็นระบบและใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการก่อการร้ายทางจิตวิทยาและส่งเสริมเรื่องราวฆาตกรรมขององค์กรกลุ่มก่อการร้ายฮามาสงานนี้เขาถูกกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลไปโฆษณาชวนเชื่อให้กองทัพอิสราเอลและประเทศอิสราเอลเกิดความเข้าใจผิดในหมู่ชาวโลกนะครับทำให้งานนี้ถูกกำจัดด้วยมือของกองทัพอิสราเอลเรียบร้อยไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในโลกต่อไปจากผลกรรมที่สนองพวกเขาเองที่หมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ